สัดส่วนแป้งโดกับเนยที่จะรีดเข้าแป้งเป็นเท่าไหร่
สำหรับครัวซองเนาะสัดส่วนของเนยที่จะใช้รีดเข้าแป้งกับเนยนะจะเป็นครึ่งหนึ่งของปริมาณแป้งสาลีนะคะที่เราใช้ผสมในแป้งโด ยกตัวอย่างจากสูตรที่แม่แหววใช้สอนนักเรียนในคลาสเรียนครัวซองของแม่แหววนะคะและเป็นสูตรความอร่อยระดับมิชลินสตาร์เลยนะแป้งสาลีที่แม่แหววใช้ผสมแป้งโดอ่ะห้าร้อยกรัมแล้วเนยนะคะที่แม่แหววใช้รีดเข้าแป้งกับเนยอ่ะสองร้อยห้าสิบกรัมเพราะฉะนั้นน่ะก็คือเนยอ่ะก็จะเป็น ครึ่งหนึ่งของน้ำหนักแป้งสาลีที่เราใช้ผสมในแป้งโดในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะลดสูตรลงครึ่งหนึ่งเช่นจากแป้งสาลีที่เราใช้ผสมมาห้าร้อยกรัมใช่ไหมลงครึ่งหนึ่งก็จะเหลือแป้งสาลีสองร้อยห้าสิบกรัมใช่ปะแล้วเนยที่เราใช้ทำบล็อกเนยก็ลดลงครึ่งหนึ่งจากสองร้อยห้าสิบกรัมก็ลดลงเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมเราก็จะได้บล็อกเนยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมสำหรับรีดเข้าแป้งกับเนย
หรือ ลด สำหรับ
ในวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็จะเป็นขั้นตอนในการรีดเข้าแป้งกับเนยนะซึ่งแป้งโดที่แม่แหววใช้นะคะก็คือแป้งห้าร้อยกรัมเนาะผสมออกมาเป็นแป้งโดครัวซองทั้งหมดนะคะประมาณเก้าร้อยสี่สิบกว่ากรัมนะแล้วก็บล็อกเนยที่แม่แหววใช้นะคะก็สองร้อยห้าสิบกรัมรีดเข้าแป้งกับเนยแล้วก็ขยายเมื่อกี้พับสี่เสร็จนะแล้วอันนี้เราก็ขยายต่อแล้วก็จะทำการพับสามอีกรอบนึงแล้วเพื่อนๆบางคนนะก็ติดปัญหานิดนึงก็คือเวลาที่เพื่อนๆรีดไปอ่ะแล้วแป้งมันหดรีดแล้วแป้งมันไม่ค่อยขยายนะคะอันนี้จะเกิดจากขั้นตอนของการพักแป้งนะบางทีเพื่อนๆพักแป้งไม่เพียงพอนะพักน้อยไปมันทำให้แป้งรีดแล้วมันหดนะวิธีแก้ก็คือพยายามพักแป้งก่อนนะแล้วก็ค่อยรีดต่อเนาะเราก็จะรีดแป้งง่ายขึ้นนะอันนี้ก็คือขยายเรียบร้อยเราก็จะทำการพับสามอีกรอบนึงแบบนี้นะก็คือพับเศษหนึ่งส่วนสามแล้วก็พับทบมาหากันแบบนี้พอเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการคลุมด้วยพลาสติกก่อนนะแล้วก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นแล้วรอขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการรีด final cheese และขั้นตอนของการตัดขึ้นรูปครัวซองนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะก็คือตอบคำถามเพื่อนๆนะคะที่ถามถึงสัดส่วนของปริมาณแป้งโดครัวซองแล้วก็เนยที่ใช้ในการทำบล็อกเนยในการรีดเข้าแป้งกับเนยนั่นเองนะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าเนาะวันนี้แม่แหววไปแล้วครัวซอง home bake อร่อยๆใครๆก็ทำได้ค่ะ